เริ่มขึ้นแล้วกับการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรือ เอเปค ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่นอกจากเนื้อหาการประชุมหลักที่เกี่ยวข้องกับความร่วมมือทางเศรษฐกิจสังคม การเงินและการลงทุนแล้ว ยังมีกิจกรรมคู่ขนานที่น่าสนใจจากพันธมิตรด้านการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ ที่มาร่วมออกบูธแสดงผลงานและนวัตกรรมของคนไทย ที่สอดคล้องกับหัวข้อหลักของการเป็นเจ้าภาพเอเปกในปีนี้ คือเปิดกว้าง สร้างสัมพันธ์ เชื่อมโยงกันสู่สมดุล หรือ Open Connect Balance อาทิธนาคารกรุงเทพ ซึ่งนายทวีลาภ ฤทธาภิรมย์ ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่รับผิดชอบฝ่ายการประชาสัมพันธ์ธนาคารกรุงเทพ เปิดเผยถึงการดำเนินงานที่ผ่านมาของธนาคาร ที่ได้ใช้เครือข่ายที่มีอยู่ในต่างประเทศ ซึ่งครอบคลุมเขตเศรษฐกิจสำคัญสำคัญในการเชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกัน นอกจากนี้ยังสนับสนุนแนวคิดเศรษฐกิจ บี ซี จี ด้วยการช่วยผลักดันธุรกิจทั้งขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และขนาดเล็ก ในการเปลี่ยนแปลงปรับตัวเข้ากับเศรษฐกิจ บี ซี จี ผ่านกลไกทางด้านการเงิน
ก็จะเห็นว่าบทบาทธนาคารในเรื่องของ sustainability นะครับ การมีบทบาทในเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียวนะครับ การเงินสีเขียว Green Finance ต่างๆ ธนาคารกรุงเทพเองก็มีบทบาทที่สำคัญในการช่วยผลักดัน และก็สนับสนุนผู้ประกอบการลูกค้าของธนาคาร ในการปรับตัวไปกับกระแสของเรื่อง climate change ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ณขณะนี้นะครับ แล้วก็เราก็สนับสนุนธุรกิจไทยในการขยายเข้าไปทำธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง renewable energy พลังงานทดแทนพลังงานทางเลือกต่างๆ ไม่เฉพาะในประเทศไทย แต่ก็ในในเขตภูมิภาคนี้ด้วย
ขณะที่บริษัทไปรษณีย์ไทย นอกจากนำตราไปรษณียากรที่ระลึกการประชุมเอเปกที่แสดงออกถึงอัตลักษณ์วัฒนธรรมของประเทศไทยมาจัดแสดงแล้ว นายภาคภูมิสงอุระ เจ้าหน้าที่บริษัทไปรษณีย์ไทยได้กล่าวถึงการดำเนินงานของไปรษณีย์ไทย ที่ให้ความสำคัญกับแนวคิดเศรษฐกิจสีเขียว นำนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาใช้ เพื่อช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และยังมีโครงการที่ช่วยแก้ปัญหาขยะที่เกิดขึ้นในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยรับบริจาคกล่องชนิดต่างๆ เพื่อนำมารีไซเคิล เป็นโต๊ะ เก้าอี้ และอุปกรณ์ในการเรียนการสอนให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
มันเป็นโครงการที่ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ช่วงโควิดอะไร เราเห็นว่าปริมาณการใช้กล่องเนื่องจากว่าคนออกไปข้างในข้างนอกที่ไหนไม่ได้เนี่ยก็ใช้เป็นการสั่งซื้อของออนไลน์เนาะก็พอเปลี่ยนจากเป็นการสั่งซื้อของออนไลน์เนี่ยสิ่งที่ตามมาคือกล่องซองที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยถ้าไม่ได้เกิดการเอามาทำให้เกิดประโยชน์มารีไซเคิลเลยเนี่ยมันก็จะเกิดขยะครับเราสร้างขยะที่มันมหาศาลเลยก็เลยมีโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็เราร่วมกับพันธมิตรเราเนี่ยพอนำกล่องไปเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้ากระบวนการรีไซเคิลจนออกมาเป็นไอตัวชุดโต๊ะนักเรียนเนี่ยก็คือสร้างประโยชน์ขึ้นมาจากสิ่งที่พวกเราเนี่ยไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว
สำหรับนิทรรศการจากพันธมิตรด้านการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ จะจัดแสดงผลงานให้กับสื่อมวลชนจาก ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจกว่า สองพัน ชีวิต ได้เห็นถึงศักยภาพและความพร้อมของประเทศไทย ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ณ ศูนย์สื่อมวลชนภายในศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ตลอดช่วงการประชุมเอเปกครั้งที่ ยี่สิบเก้า นี้ ประชตะ สุขสุภชัย รายงาน